สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กิน IF แบบมื้อเดียวยังไงให้ ท้องไม่อืดแล้วก็พุงไม่ป่อง บุตรค่ะเป็นโค้ชสุขภาพด้านลำไส้นะคะ เจ้าตำรับ Food Combination แห่งเมืองไทยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ บุตรก็ช่วยเหลือคนหลักพันนะคะ ให้หายจากอาการท้องผูกท้องอืด อาหารไม่ย่อยภายใน สามสิบ วันโดยไม่พึ่งยาค่ะ และผลพลอยได้ที่มากกว่านั้นที่มากกว่าการที่น้ำหนักลดเนี่ยนะคะ ก็คือผิวสวยขึ้นนะคะ ขับถ่ายดีขึ้นประจำเดือนกลับมาค่ะอ่าต้องบอกก่อนนะคะว่าบุตรไม่ได้ทำ IF แบบมื้อเดียวนะคะ คือบุตรเนี่ยยังทำ IF แบบ แปดต่อสิบหก อยู่นะคะ แต่ที่ผ่านมาบุตรได้ช่วยเหลือคนที่ทาน IF แบบมื้อเดียวให้หายจากอาการที่ดังกล่าวอะค่ะ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทีนี้นะคะทำไมปัญหาถึงเกิดเยอะเวลาคนทาน IF นะคะ อย่างแรกเลยค่ะทาน IF เนี่ยจริงๆหลายคนน่ะเกิดความเครียดไม่รู้ตัวนะคะ พอเกิดความเครียดเนี่ยมันก็จะมีอาการต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมร่วงนะคะ หรืออาการร้อนเกินไปทำให้มีอาการท้องผูกนอนไม่หลับต่างๆนานามากมาย ฉะนั้นสิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้อะค่ะ คือ ฟังเสียงร่างกายเสมอนะคะ ถ้าเกิดเราทำแล้วเรารู้สึกเครียดเกินไปเนี่ย เราก็ยืดหยุ่นบ้างก็ได้ แทนที่จะแบบจะเป็นมื้อเดียว เราก็ขยับมาเป็น สิบหก แปด ก็ได้นะคะ อย่างบุตรอย่างเงี้ย บุตรก็ไม่ได้ทำได้ทุกวันนะคะ แต่บุตรฟังเสียงร่างกายค่ะ บุตรเน้นความสุขไว้ก่อนนะคะ เพราะถ้าเราทำอะไรแล้วเราไม่มีความสุขเราจะทำได้ไม่ยั่งยืนค่ะ พอเครียดเนี่ยร่างกายจะเสียสมดุลภูมิต้านทานจะต่ำทุกอย่างจะพังไปหมด อันนี้คือสิ่งที่สำคัญข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเราฟังเสียงร่างกายนะคะ ถ้ามันทรมานเกินไปก็แบบหย่อนลงบ้างนะคะ ยืดเวลามาบ้างก็ได้นะคะ ทีนี้สองค่ะ เราจะพูดถึงวิธีการทานมื้อเดียวนะคะ ยังไงให้ท้องไม่อืด ถ้าตัดข้อแรกไปแล้วนะ ก็คือถ้าทานแบบไม่เครียดแล้วนะคะ ข้อที่สองค่ะ พอเราไม่เครียดแล้ว เราจะทาน IF ได้นะคะ ทีนี้เวลาเราทาน IF มื้อเดียวยังไงให้ท้องไม่อืด ก็คือสิ่งสำคัญมากๆ อย่างแรกเลยคือการทานตามลำดับค่ะ ตามลำดับเนี่ยนะคะ อะไรที่ย่อยง่ายทานก่อน ย่อยยากทานทีหลัง อ่าไหนทุกคนลองพิมพ์มาหน่อยนะคะ ว่าอะไรที่ย่อยง่ายสุดนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะรู้ว่าอะไรย่อยง่ายสุดเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าอาหารมีกี่ชนิดค่ะ ก็คือ มีของเหลว ผลไม้ ผักใช่ไหมคะ โปรตีน แป้ง ไขมันนะคะ แต่เอาแค่หลักๆก็พอค่ะ ตามลำดับเนี่ย ของเหลวไว้ก่อน ของที่ย่อยยากไว้ที่หลังค่ะ ก็บุตรยกตัวอย่างของแพทย์วิถีธรรมคุณหมอเขียวเลยนะคะ ใช้วิธีการตามเรียงตามลำดับในการรักษาโรคด้วยนะคะ ก็คือดื่มน้ำก่อนค่ะนะคะห่างจากนั้นนะคะ ประมาณสักพักหนึ่งหนึ่งชั่วโมงค่อยกินผลไม้ ผลไม้สักพักหนึ่งแล้วค่อยกินส้มตำซึ่งคือสลัดคือของสดนะคะ หลังจากส้มตำจึงจะเป็นอาหารที่สุกแล้วนะคะ อันนี้คือหลักๆที่เพื่อนๆจะต้องทานตามแบบนี้นะคะ แบบที่สองค่ะ ข้อสองไม่ใช่แบบที่สอง ข้อสองนะคะ เมื่อเราทานตามลำดับแล้ว สิ่งสำคัญเลยคือจับคู่ให้เป็นหรือทานตามหลัก Food Combination ค่ะ การจับคู่ให้เป็นเนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเราจะกินแป้ง เราจะไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะ ถ้าเรากินแป้งให้ทานเป็นวีแกนหรือมังสวิรัติไปเลยนะคะ คือก็คือทานกับธัญพืชกับผัก และอย่ามีหลายชนิดมากนักนะคะ เพราะว่าถ้ามีหลายชนิดมากนักเนี่ยมันก็จะย่อยยากเหมือนกันค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะกินเนื้อสัตว์ค่ะ ให้จำกัดที่หนึ่งชนิดและรวมกับผักเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นใครที่ทานแค่หนึ่งมื้ออย่างเงี้ย เราก็ต้องเลือกค่ะ ว่าเราจะทานเนื้อสัตว์หรือเราจะทานวีแกนนะคะ วันเดียวเรามีสิทธิ์เดียวเท่านั้นนะคะ คือถ้าทานเนื้อสัตว์แล้ววันนั้นก็อย่าทานข้าวเลยค่ะ เพราะมันมีแค่มื้อเดียว โอเคไหมนะ ก็นี่คือทานตามหลัก Food Combination นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ก็ทานอย่างมีสติค่ะ คืออย่ากินไปคุยไปกินไปดูทีวีไปหรือกินไปมองโทรศัพท์ไปค่ะ เพราะถ้าเรากินอาหารแบบนี้นะคะ สมองเราอ่ะจะทำงาน คือมันคือเรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ ประสาทอัตโนมัติมีสองส่วนซ้ายกับขวาอ่ะเอาเอาให้เข้าใจง่ายๆ หรือว่าไฟแดงกับไฟเขียว ถ้าไฟแดงทำงานไฟเขียวไม่ทำงาน ทีนี้ไฟแดงเนี่ยมันคือประสาทแห่งความเครียด เวลาที่เราเครียด flight or flight นะคะ มันจะแบบทำงานหนักหน่วงมากเลย ทีนี้ส่วนของตรงกันข้ามคือไฟเขียวค่ะ คือความผ่อนคลายกับระบบย่อย ถ้าเราเครียดระบบย่อยเราจะไม่ทำงาน ฉะนั้นกินอย่างมีสติค่ะ สรุปคือ สาม ข้อนะคะ ข้อแรกกินตามลำดับ ข้อที่สองจับคู่ให้เป็น ข้อที่สามกินอย่างมีสตินะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ บุตรนะคะจะมี Food Combination Workshop นะคะ ในราคาพิเศษนะคะ กับ Food Combination Cooking Class นะคะ ราคาน่ารักมากมายช่วยเหลือคนไทยช่วงล็อกดาวน์ค่ะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เวียนย้อนหลังได้ตลอดนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแบบกระชับนะคะ ก็แถมฟรี Food Combination Workshop ในวันที่ เจ็ด เดือนหน้านะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้โปรโมทเนาะ วันนี้มาไลฟ์ก็เลยถือโอกาสมาบอกเพื่อนๆที่มีปัญหาแล้วอยากให้บุตรช่วยเหลือ อยากปรึกษาบุตรนะคะ มาร่วมเวิร์กช็อปในวันที่ เจ็ด ได้นะคะ รีบ add Line เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ เก้าเก้าเก้า นะคะ อันนี้นะคะ ราคาพิเศษคือ เก้าเก้าเก้า นะคะ ปกติเวิร์กช็อปบุตรหรือว่าคอร์สบุตรเนี่ยไม่มีราคาต่ำกว่า สามพัน บาทแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยจัดมาพิเศษเพื่อช่วยคนค่ะ สามารถทักไลน์แอดมาแล้วพิมพ์ เก้าเก้าเก้า ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็แอดมินก็จะส่งวิธีการสมัครให้แล้วทุกคนสามารถเข้ากลุ่มเรียน Cooking Class มีสูตร ยี่สิบ สูตรนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมี อีบุ๊กให้ด้วยนะคะ วันที่ เจ็ด เราก็จะมีเวิร์กช็อปฟรีให้กับนักเรียนทุกคนแถมนะคะ เรียนซ้ำได้ตลอดคุ้มมากๆเลยค่ะนะคะ ทุกคนยังไงก็ถามมาได้นะคะลำไยทานตอนท้องว่างแล้วทำให้ท้องอืดได้ไหมคะ อืม ก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบร่างกายเราเสียสมดุลอยู่นะคะ มันก็อาจจะท้องอืดได้เหมือนกัน เพราะลำไยเนี่ยมันร้อน แล้วถ้าเราร้อนๆอยู่เราเจอร้อนเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะมีอาการผิดปกติบางอย่าง ทั้งนี้ก็ลองปรับทานตามหลัก Food Combination ดูนะคะ บางทีเราอาจจะทานผิดอยู่ค่ะ เช่น ทานลำไยปนกับอย่างอื่นอยู่หรือเปล่า หรือบางทีอาหารมื้อก่อนหน้ามันอาจจะย่อยไม่เสร็จ ก็จะทำให้ท้องอืดได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ขอทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ ดูแลลำไส้ให้ดีนะคะ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิต้านทานเราอยู่ที่ลำไส้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบนะคะ บุตรฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Healthy Living by BUD ไว้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย